สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับ ออกลุยเลยครับพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ กะเดี๋ยวออกมาพาพี่น้องมาติดตามหม่องท่องเที่ยวเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ บรรยากาศนะครับ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับ หาดโนนทัน เอ้ย หาดโนนยาวครับ หาดโนนยาวนะครับ บรรยากาศลักษณะหาด พี่น้อง ตอนน้ำท่วมหลายๆ Winya มาตรงโน้นนะครับ เบิ่งดู น้ำท่วมฮอดโน้นเลย นั่งทานอาหารตรงโน้นเนาะ ปัจจุบันนี้เบิ่งดู ปีนี้บ่มีฝนนะครับเนาะ แล้งคักหลาย จนว่าน้ำลงมาคักปานนี้นะครับเนาะ ที่มองตรงข้ามเฮาตรงโน้นสิเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พระใหญ่องค์ใหญ่นั่นครับ บรรยากาศนะครับ คนกำลังเล่นน้ำนะครับ ตอนนี้เนาะ กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ โอ้ น้ำใสสะอาดนะครับ สะอาดเลย อากาศน่าเที่ยวนะครับ หาดโนนทันนะครับเนาะ ถ้ามีโอกาส หาดโนนยาวเนาะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวช่วงนี้น้ำใสสะอาดเลยครับ ใสสะอาดมากเนาะ นะครับ บ่ได้มาเที่ยวโดนแล้วครับเนาะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับ หาดโนนยาวเบิ่งบรรยากาศเนาะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมายเลยนะครับ วันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดมื้อนี้นะครับ ก็โอเคเลย ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมายพอสมควรนะครับ รอบหาดเลย แต่ Winya ค่อยสิมาครั้งแรกเลย ตั้งแต่น้ำลดมานี่นะครับ บ่ได้มาโดนแล้ว ก็รู้สึกว่าก็มีนักท่องเที่ยวประมาณหลายเนาะ ที่แนมไปตรงโน้น ตรงข้ามกับเฮาก็เป็นหาดโนนยาว อยู่ตรงหาดโนนยาวนี่ไปเป็นเขื่อนอุบลรัตน์เนาะนะครับ พระใหญ่บางแสน บางแสน 2 นะครับ ตรงโน้นที่มองไปเนี่ยเป็นสกายวอล์กนะฮะ สกายวอล์กภูขาดเนาะ อยู่ในเขตอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หน้านี้น่าเที่ยวนะครับ เพราะว่ามันมีสถานที่นั่งมากมายเลย เบิ่งพี่น้องประชาชนมาเต็มเบิดเลยนะครับ กะมีชื่อเสียงมาโดนนะครับ มีชื่อเสียงมาโดนพอสมควรนะครับ บริเวณนี้นะครับ กับบรรยากาศนะครับ พี่น้อง กะมา อาจสิหม่องจอดรถอาจสิตากแดดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเห็นไหม หม่องจอดรถอาจสิตากแดดจักหน่อยเนาะ วิวบรรยากาศสวยงามเลยล่ะครับ สวยงาม สวยงามเนาะ จะเป็นของเทศบาลเนาะ ป้ายอยู่เทิงพุ้นครับพี่น้อง สิย่างไปฮอดเนาะ มันไกลเนาะ เอาภาพคร่าวๆนะครับเนาะ บ่ต้องชัดเจนมากเนาะ คือให้พามาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้เอา เดี๋ยว Winya สิซูมมาไกลๆจักหน่อย ซูมบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บาดนะครับ เอาเบิ่งบ่ตามนี้ละ โอ้ มีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย ขออภัยเลยครับ บางทีเสียงเพลงที่เขาเจ้าเปิดนะครับ เปิดช่วงเขาเจ้ามาเที่ยวนั่งทานอาหารเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่นะครับ บรรยากาศเนาะพี่น้องนะ วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยก็พาลูกพาเต้ามาเที่ยวนะครับ มาชมบรรยากาศแบบนี้ มาเล่นน้ำพร้อม น้ำใสจ้อยเลยพี่น้อง Winya รู้สึกว่าไปเบิ่งหั้นน้ำใสจ้อยเลยนะฮะ Winya ใส่รองเท้าผ้าใบมากะบ่ถอดนะฮะ อยากจะถอดลงไปเบิ่งอยู่ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่นะครับ ถอดเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ หาดโนนยาวอยู่เทศบาลตำบลโคกใหญ่บ่นะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับเนาะ น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น โคกใหญ่เนาะ บรรยากาศสวยงามนะครับ สวยงามเลย มีนักท่องเที่ยวมาหลายเนี่ย รถเข้ามาบ่เซาแม่ สังเกตเนาะ รถแล่นลงมาเรื่อยๆไหมครับ แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมา วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เขาเจ้าก็สิมาแวะเที่ยวชมหรือว่าเล่นน้ำช่วงบ่ายก็ได้ กลางเว็นอาจสิฮ้อนเนาะ กลางเว็นอาจสิฮ้อนนะครับ อาจสิมาอาบ พาหลานน้อยมาเล่น ผมว่ามันบ่ฮ้อนนะ อาบเล่นน้ำใสๆแล้วก็ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมามองไปตรงนั้นก็เห็นสกายวอล์ก ภูขาดสวยๆนะครับ บรรยากาศ มองเห็นเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ตรงข้ามโน่น เขื่อนอุบลรัตน์อยู่โน่นนะครับ พระใหญ่เนาะ เฮาอยู่ด้านหลังพระใหญ่ เฮาอยู่หน้าเขื่อนนะครับ อยู่ทางนี้เนาะ ด้านโน้นจะเป็นอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ทางพุ้น ด้านโน้นเป็นเขตอำเภออุบลรัตน์ ด้านนี้อำเภอโนนสังนะ จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ เขตติดต่อกันนะครับ เขตติดต่ออำเภอโนนสังกับอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขตแดนกันนะพี่น้อง เว้าซื่อดอกเนาะ ครับ กับบรรยากาศ โอ้ พี่น้อง จะมีเสียงเพลงเข้า ขออภัยหลายๆนะครับ Winya พยายามย่างหนีมาไกลๆ บ่อยากให้เสียงเพลงเข้านะ <laughs> ก็จะเปิดเพลง ก็บ่ว่ากันนะครับ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เขาเจ้าก็ต้องมาเที่ยวก็มาเปิดเพลง รับบรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ก็บ่ว่ากันนะครับ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วล่ะ ของเทศบาล เอ้ย มันเทศบาลหรือ อบต. นะฮะ น่าจะเป็น อบต. แต่อยู่เขตอำเภอโนนสังนั่นแหละนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ มีกระต๊อบนั่งรับบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็ฮ้อนๆ ก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ บรรยากาศเนี่ย เต็มแทบทุกโต๊ะนะครับ เต็มแทบทุกโต๊ะเลยเห็นนี่นะครับ บรรยากาศนะ น่าเที่ยวอยู่นะ นะครับ เนี่ย เก็บภาพมุมไกลๆ จักหน่อยให้พี่น้องเห็นเนาะ สูงจักหน่อยนะครับ เห็นไหม สวยงามป่ะพี่น้อง เดี๋ยว Winya จะขึ้นมาเก็บ เอ๊ะ พี่น้องสอบถามนี่เด้อ ผู้ฮู้ ผู้รู้นะนี่ เนี่ย ลูกรังตรงนี้ไหม เขาเจ้า ก้อนหินที่เป็นขาวๆ โคโลเคเลนี่ไหม หินพัดขึ้นมาติ เฮ็ดจั่งใด เขาเจ้ามาเก็บไว้เพื่อหยังเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ มีอิฐ นี่มันเขาเจ้าสิมาเฮ็ดเขตบ่ เฮ็ดเขต เป็นเขตหวงห้ามบ่ ตรงบริเวณนี้หรือจั่งใด โอ้ สินึกออกจักหน่อยอยู่ครับ เป็นดินทรายอยู่ด้านบนนี่ เขาเจ้าอาจสิกันบ่ให้ทรายมันไหลลงมา อาจจะเป็นการปรุงแต่งนะครับ เขตนี้อาจจะเป็นที่ปรุงแต่งเนาะ ปรุงแต่งดินทรายเนาะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แสดงว่าเขาเจ้ามีหั้นบั้งไฟอยู่หั่น แสดงมีสิหม่องจูดบั้งไฟเนาะ นี่ โอ้ย เอาพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ แบบนี้ บรรยากาศสวยๆ งามๆ แบบนี้ ความสุขของเราสร้างขึ้นได้ทุกที่ สร้างบรรยากาศได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราจะจัดสรรสร้างหานะครับเนาะพี่น้อง อันใดที่มันสวยงามเฮาก็จัดหาสวยเนาะ หาเอานะครับ ความสุขคนเฮาตกแต่งเอาได้เบิดนั่นแหละครับ เนาะ พู้นนะครับ ก็อาจจะมีเสียงเพลงนะครับ พี่น้อง Winya ก็จะย่างมาไกลๆ แล้วเด้นี่ บ่อยากให้ยินเสียงเพลงเนาะ ครับ แต่ขออภัยนะครับ ถ้ามันมีเสียงเพลงดังหลายก็ได้เนาะ ต้องขออภัยหลายๆ โอ้ บรรยากาศดีเนาะครับนะ Winya ซูมเบิ่งกันนะ ซูมได้บ่เนาะ คือบ่ได้เนาะ ซูมคือบ่ได้พี่น้อง บ่เข้าใจนะครับ เพราะ Winya บ่ได้ตั้ง ตั้งแต่ล้างเครื่องมา ล้างข้อมูลมาแล้วผิดเพี้ยนหมดเครื่องเนาะ ต้องไปรันเครื่องใหม่ ระบบใหม่นะครับ มันบ่สวยงามก็ทนเบิ่งก่อนนะครับเด้อ ให้กำลังใจกันไปเนาะ ครับ Winya ก็มีโอกาสออกมาถ่าย ก็สิเก็บภาพเหล่านี้ไปฝากพี่น้อง บริเวณจุดไหนที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว บริเวณจุดไหนมันเป็นที่ท่องเที่ยว สมมุติว่า FC ผู้เพิ่นติดตาม Winya อยู่ คำว่าหาดโนนยาว ท่านอาจจะบ่เคยมา Winya เห็นภาพที่ Winya ถ่ายไป เออ มันน่าเที่ยว คันท่านมีโอกาสขึ้นมาเขื่อนอุบลรัตน์ หรือว่าอำเภอโนนสัง ถามเขาได้เลยว่า หาดโนนยาวอยู่ไสนะครับ ท่านเข้ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ มองมาทางหน้าเขื่อนอุบลรัตน์ด้านนี้สิเห็นทันทีนะครับ จะมองเห็น ถ้ามาหาดโนนยาวแล้วสิมองไปด้านโน้น ก็จะเห็นสกายวอล์กตรงภูขาดนะครับ ภูขาดที่ภูเขาเลาะ ที่ถนนเลาะภูเขาลงมา ข้ามภูขาดแล้วก็เลาะภูเขาไปอำเภอโนนสังได้ ไปหนองบัวลำภูได้นั่นแหละนะครับเนาะ กับบรรยากาศตรงนี้สวยงามเลยทีเดียว Winya อดใจบ่ได้สิมาเก็บ ไปเบิ่งน้ำนะครับ ไปเบิ่งน้ำ น้ำที่ใสนะครับ ไปเบิ่งนำกัน โอ้ Winya บ่อยากไปถ่ายที่บริเวณที่มีเสียงเพลงนะครับ เพราะว่ามันสิโดนนะครับ โดนลิขสิทธิ์เสียงเพลงเนาะ จริงๆ เฮาบ่ได้จงใจ บ่ได้ตั้งใจนะครับ มันเข้าโดยที่ว่า จั่งใดอะครับเนาะ ก็บ่อยากไปเจอลักษณะแบบนั้น เดี๋ยวไปในเบิ่งน้ำจักหน่อยนะครับนะ บริเวณน้ำจักหน่อยนะครับ เอ๊ะ รถก็มาเรื่อยๆ อยู่เด้ครับ รถนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ อยู่ เอ๊ะ Winya สิหากินกาแฟนะครับ อยากกินกาแฟเหรอ เย็นๆ เนาะ อากาศแบบนี้ กินกาแฟเย็นๆ สักแก้วคือสิแซ่บเนาะ นะครับ เอ้า บ่มีหยังหลายนะครับ กะพามาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศเนาะ ในบริเวณหาดโนนยาวนะครับ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ก็ถือว่าน่าเที่ยวเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่น้ำที่ใสนะ กำลังม่วนนะครับ เล่นน้ำเนาะ เบิ่งน้ำนะ น้ำใสจ่อยเลยครับ แนมเห็นตัวปลาเลย ตัวปลาน้อยแล่น แล่นยาวๆ อยู่ครับ นะครับ โอ้ น่าสนุกนะครับ เห็นไหม น้ำมันใสเย็นๆ สบายนะครับ สบายเลย สิมีที่นั่งครับ ตามหมายเลขต่างๆ ครับ บรรยากาศนะครับ เอ๊ะ ก็มีเรือล่องนะครับ อาจจะมีเรือล่องนะครับ หอยนะครับ หอยเด้อครับ น้อยๆ ครับ หอยน้อยเนาะ โอ้ หอยขึ้นมาได้จั่งใดมากมายเลยครับ เป็นกองๆ เลย เป็นหมื่นๆ พันๆ โตเลยนี่ครับ บริเวณนี้ เกิดอิหยังขึ้น หอยจึงมานอนตายเกลื่อนแบบนี้ หรือว่ามันเป็น เอิ้นหยังกะ เป็นธรรมชาติของเขาต้องมาเป็นลักษณะแบบนี้ โดนคลื่นซัดขึ้นมานะครับ เป็นกองๆ เลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหาร แล้วก็ลงเล่นน้ำ เอาเก้าอี้มานั่งในน้ำก็ได้นะครับ นั่งนะครับ ครับ ก็มาสอบถามรายละเอียดเบิ่งนะครับเด้อ ครับ สอบถามรายละเอียดดู อยากมาติดตามก็ลองมาสอบถามรายละเอียดเบิ่งนะครับเด้อ ครับ ผม Winya พาเที่ยวกะมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ที่นี่หาดโนนยาว อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวไสชมไส ติดตามนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ